ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ผมอำพลดำซิ่ง อ่ะวันนี้ พามาดูเจ้าฟูโซ่240ก็มาเอาดินทรายครับผมเข้าเมืองขอนแก่น นี่ครับผม โอ้โห130โคมัสุ รุ่นนี้ครับผมกำลังพอใช้ ไว้ตักดินเนาะครับเนาะ กำลังหนาใส่ครับผมรุ่นนี้ เดี๋ยวเราก็เอาไปลงขอนแก่นนะครับในเมือง มีรถมารอ ครับผมอีซูซุ รถห้างครับรถห้าง มารอขึ้นดินครับผม รถก็ มาเรื่อยๆครับผมทั้งวัน เสร็จเรียบร้อย ไปครับเดี๋ยวเราไปดู ก็มาซื้อดินครับผม รถละ120 บาทนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเรา นี่ครับรถห้างรถห้าง อีซูซุ เท่าไหร่นี่210ดิ
190
ฮะ
109
109ครับทำถนนออก ถนนอย่างเลี่ยมเลยครับ บูปลามันหนองตัวนี้
เออ แต่ว่าเนิร์ดเนี่ย
เนินแล้วไส้ หมองตัวนี้
คันนี้ว่าสิขายอยู่เด้
คันนี้เด้อ เขาบอกว่าสิขาย เออ นี่ละ คันนี้ละรถ
ขาย 250,000
นี่ครับผม ใครสนใจครับ 250,000 เตอร์ นี่ครับ 250,000 สนใจ เถ้าแก่ติครับ ให้ลูกน้องว่างั้น
แก่บ่ได้ครับแล้ว แก่
คันแม่นมีรุ่นนี้ซ้ำเนี่ยพอดีว่าเนาะ แต่ว่ากูมัก บ่มักรุ่นนี้ว่า บ่มักโกเบวะ โอ้ บ่มักไอ้โคมาสุวะ
เขาเล่นแต่โคมาสุคันนั้น
โคมาสุ 103 มักแต่โกเบนี่แหละ โกเบโก้ รุ่น 5 รุ่นนี่ก็พอใส่แล้ว ไว้ดิ น่าใส่ตักดินตักอันนี้ บักตั้มว่าสิเอาอยู่ มันว่าอีก รถเกี่ยวมันเบิดมันสิเอาอยู่ เลยบอกว่าเอารุ่นนี้ละหำนั่นเนาะ พอได้
โคมาสุ 3-4 พันนะ มีตัวใหญ่อยู่ 130 คัน อะไรก็มีแต่ 70
คันนี้ติตัวใหญ่
คันนี้ตัวน้อยเด้อนี่
อ๋อ 103 หมื่นติ
บ่เหลือ
ว่าติ 103 นี่แหละ
แม่น
เออ 103 นั่นเนี่ย
เออ 103 แต่ว่ามันมีอีกคันหนึ่งอยู่ คันใหม่ ใหม่แกะกล่อง
ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมที่หน้างานต่อครับ